สวัสดีครับร้านปัญญาแทรคเตอร์นะครับผมวันนี้เรามารีวิวนะครับเตรียมจัดส่งนะครับ กับรถแทรกเตอร์คูโบต้า L สี่เจ็ดศูนย์แปด นะครับใบมีดด้านหน้าพร้อมผานพรวนนะครับวันนี้ลูกค้าจากอำเภอปทุมราชวงศานะครับจังหวัดอำนาจเจริญนะครับผม ให้ความไว้วางใจปัญญาแทรคเตอร์นะครับเดินทางมาจากอำนาจเจริญนะครับมาดูรถนะครับแล้วก็มัดจำนะครับอันนี้เราก็เตรียมรถขึ้นนะครับพรุ่งนี้เช้าถึงนะครับลูกค้า ยางใหม่สี่เส้นนะครับ L สี่เจ็ด นะครับ สนใจรถแทรกเตอร์มือสองเชิญได้ที่ร้านปัญญาแทรคเตอร์นะครับทั้งสองสาขานะครับตลาดท่ามะเขือแล้วก็ ท่าค้อตำบลวังบัวนะครับอำเภอคลองขลุงกำแพงเพชรนะครับ สนใจก็ติดต่อโทร ศูนย์ แปด เจ็ด ห้า สอง สอง สาม แปด แปด สาม นะครับโอเคครับสวัสดีครับ